สวัสดีค่ะ พบกับรายการพันแสงรุ้งค่ะ พูดถึงผู้คนในลุ่มแม่น้ำโขง จะมีกลุ่มคนที่มีวัฒนธรรม มีภาษาที่ใกล้เคียง ถือว่าเป็นรากเดียวกัน นั่นก็คือกลุ่มตระกูลไตค่ะ พูดถึงกลุ่มคนไทยในภาคเหนือแล้วก็มีกลุ่มหนึ่งที่โดดเด่นมาก ก็คือกลุ่มไทลื้อ จะว่าไปแล้วนะคะ หลายๆคนมองภาคเหนือก็จะมองว่าอู้คำเมืองเหมือนเหมือนกัน ในความเหมือนมีความต่าง และอัตลักษณ์ก็โดดเด่นมาก กลุ่มคนไทลื้ออพยพมาจาก สิบสอง ปันนา พันแสงรุ้งวันนี้เมื่อจะพูดถึงไทลื้อก็ขอเริ่มที่ สิบสอง ปันนา สาธารณรัฐประชาธิปไตย ประชาชนจีน ติดตามเรื่องราวของไทลื้อในสัปดาห์นี้ค่ะ ถิ่นฐานดั้งเดิมของไทลื้ออยู่ที่ สิบสอง ปันนา ในอดีตเคยมีรัฐซึ่งปกครองด้วยระบบกษัตริย์ แต่ปัจจุบันเป็นส่วนหนึ่งของมณฑลยูนนานประเทศจีน ศูนย์กลางของ สิบสอง ปันนาอยู่ที่เชียงรุ่ง ปัจจุบันพัฒนาเป็นสังคมเมืองซึ่งมีความเจริญทางเศรษฐกิจ ถ้าอยากสัมผัสวิถีชีวิตคนลื้อดั้งเดิม ต้องออกไปชุมชนรอบนอก อย่างเช่น ที่บ้านเชียงกลางซึ่งอยู่ระหว่างเชียงรุ่งไปทางชายแดนจีนลาว คนลื้อตั้งถิ่นฐานอยู่ลุ่มน้ำริมน้ำเหมือนสังคมเกษตรกรรมทั่วไปค่ะ ทำนาปลูกข้าว ทำสวนผัก พึ่งพาตัวเอง เอกลักษณ์ของชุมชนลื้อใน สิบสอง ปันนาสังเกตไม่ยากค่ะ คือเป็นเรือนใต้ถุนสูง สร้างเกาะกลุ่มกัน โดยหันสันหลังคาไปในทิศทางเดียวกัน ลักษณะหลังคาคลุมตัวบ้าน เรียกว่าหลังคาทรงปีกนก ด้านในเรือนไทลื้อเป็นโถงใหญ่ อากาศหนาวเย็น ตีผนังปิดทึบหมดทุกด้าน ไม่มีหน้าต่าง แต่มีช่องเล็กๆเรียกว่าป่องเยี่ยม ไว้สอดส่องดูความเป็นไปภายนอกค่ะ
ก็กินเอ้ยกินเอ้ยก็ตอนฮับเลิกไปเจอดังได้เบิ่งบังบังบิงบิงเนี่ยดีดีอ่ะไม่ดีนี่
Xi Jin Betau nia.
ไปได้ก็มึงดี
到了你放手抢。
คนลื้อนับถือศาสนาพุทธ วัฒนธรรมและคติความเชื่อต่างๆคล้ายคลึงกับของไทย
ตกเดือนหก เออเข้าวัดซาออกวัดซา เอาบุญเอาชินเออวันวันชิน อันนี้มีมีอยู่ มีเหมือนเหมือนไปไทยอยู่ล่ะ
แม้วัฒนธรรมหลายอย่างใกล้ชิดกับของไทย แต่บางอย่างก็ละม้ายไปทางจีนค่ะ อย่างเช่นรับประทานอาหารโดยใช้ตะเกียบ
อันนี้นี่โถตุ๋มนี่โขโถ โขโถ
หรือชุดการแสดงสำหรับต้อนรับผู้มาเยือน ก็มีลีลาสำเนียงคล้ายจีน อาจารย์ทรงศักดิ์ปรางวัฒนากุล ผู้เชี่ยวชาญเรื่องผ้าทอไทยลื้อ เดินทางเก็บข้อมูลในชุมชนลื้อทั้งในและนอกประเทศมากว่า ยี่สิบ ปีค่ะ
คนไทลื้ออพยพเข้ามาในบริเวณแถบแอเรียแถบนี้ทั้งหมด ถ้าแบ่งเป็นประเทศก็คือในห้าประเทศเลย ก็คือมีในจีน ในไทย ในพม่า ในลาว แล้วก็ในเวียดนาม น่าสนใจว่าคนไทลื้อก็จะไปไหนก็ยังอยู่ใกล้ๆแม่น้ำโขงอยู่ เป็นเป็นแม่น้ำสายหลักเลยนะครับ
ในประเทศไทย คนลื้อกระจายตัวอยู่ในเจ็ดจังหวัดค่ะ คือเชียงราย พะเยา น่าน แพร่ ลำปาง ลำพูน เชียงใหม่ โดยที่ลำพูนกับเชียงใหม่ ส่วนใหญ่เป็นคนลื้อจากเมืองยอง ประเทศพม่า เลยเรียกตัวเองว่าคนยองค่ะ
อันนี้ชัดเจนในยุคสมัยพญากวิละคือเก็บผักใส่ซ้าเก็บข้าวใส่เมืองที่ มีการเอาผู้คนจากเมืองยองมาเป็นประชากรหลัก เพราะฉะนั้นถ้าสืบค้นไปจริงๆเนี่ยที่บอกว่าเป็นคนเมืองอู้กำเมืองเป็นคนเชียงใหม่หรือเป็นคนละปูนเนี่ยสืบค้นไปถึงรากเหง้าปู่ย่าตายายอาจจะเป็นยองเป็นลื้อเป็นขืนก็ได้
การอพยพของคนลื้อมีหลายเส้นทางค่ะ แต่สำหรับลื้อบ้านศรีดอนชัย อำเภอเชียงของจังหวัดเชียงราย ส่วนใหญ่มาจาก สิบสอง ปันนา ตั้งถิ่นฐานในลาว จากนั้นอพยพอีกครั้งข้ามโขงเข้ามาในไทย คุณยายเอื้อยวงไทยมาจากฝั่งลาวเมื่อหกสิบปีก่อนยังจดจำเรื่องราวสมัยก่อนได้เป็นอย่างดีค่ะ อันนี้มันมาจากไหนคะคุณยาย
ก็บ่ฮู้พ่อแม่เอาลูกสิบสองปันนามา
อ๋อมาจากสิบสอง
<laughs>
ตั้งแต่รุ่นอพยพย้ายมาจากสิบสองปันนาเรียกว่าเป็นของประจำตระกูลก็ว่าได้มีตัวอักษรภาษา
อืม
มีภาษาจีนก็อ่านไม่ออกเหมือนกันนะคะเนี่ยค่ะแทนเงินนะคะซื้อของเอาจะซื้อของซื้อเสื้อผ้าของกินของใช้อะไรก็เอา
จีนอยู่ อยู่ตรงไหนบ้าง
พ่อแม่เอาลูกสิบสองปันนามาก็ไปเกิดเมืองลาว แล้วก็ครั้งที่อันพระเจ้าองค์ที่แปดนะ เอาญี่ปุ่นมาไล่ฝรั่งเศสออกจากดินไทยออกจากดินลาว ยายทุกก็มาปีนั้น
ก่อนที่จะมาอยู่ที่บ้านศรีดอนชัยเชียงของเนี่ยอยู่ตรงไหนมาก่อนไหมคะ
ลูกก่อนตื่นเป็นตำบลปักท่านั่นเพิ่นว่าอำเภอเนาะอำเภอใช่เหมือนเอาว่าอำเภอนั่น
ลักษณะบ้านของคนลื้อศรีดอนชัยแม้รูปทรงจะต่างจากที่สิบสองปันนาแต่ที่เหมือนกันคือนิยมสร้างหลังใหญ่ใต้ถุนสูงและมีโถงโล่งกว้างค่ะ
ทางนี้เนี่ย อันนี้ห้อง ห้องของพี่เล็กที่สองห้อง แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าญาติทางประเทศลาวก็มาทุกปีพอมานอนเต็มบ้านเลยมาถึงก็มานอนกัน
เนี่ยดูบรรยากาศตรงนี้แล้วอ่ะ